สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Nex The Sakura มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิว โรงเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนรัวตัวนี้เนี่ย มันใหญ่มากๆเลยนะทุกคนดูสิ ว้าว โรงเรียนลูกนี้นะคะ มันจะใหญ่เบิ่มๆขนาดไหนนะคะ นี่คือโรงเรียนของเราเองนะคะ กำลังจะ ตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมารีวิวโรงเรียนนี้ก่อน โรงเรียนลูกนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่อง ดอกไม้สีเลือดนะคะ เพราะว่าละครดอกไม้สีเลือดเนี่ย กำลังจะ on air อยู่นะคะ นี่ เป็นช่วงต้อนรับปีใหม่ในช่วง 1 มกราคมนี้นี่เลยค่ะ มาดูในห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีที่ปูพื้นด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เหมือนใน เรื่องแบบช็อกๆมากแค่ไหนนะคะ มาดูชั้น2ก่อนนะคะ ชั้น2นะคะ ก็จะมีที่ปูพื้น มีห้องสมุดด้วย และด้านห้องคอมก็มีนะคะ มาดูชั้น3ต่อไปนะคะ โอเค ชั้น3ต่อไปนะคะ อันนี้ที่ติดผนังแบบนี้นะคะ คือมันเป๊ะมาก ในห้องศิลปะก็มีนะคะ แบบช็อกๆมากๆแค่ไหนนะคะ เรามาดูชั้นบนเลยนะคะ มาเลย ชั้น2นะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ขึ้นไปดูนะคะ นี่ทุกคน มันดูสูงๆไปหน่อยนะคะ นี่ สวย อยากจะบอกว่ามันเลิศนะคะ นี่ ตัวสุดๆแบบตัวสาวๆมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ วิเลิศมากๆ มีนาฬิกาด้วย โห เหมือนเป๊ะมากๆเลยนะคะ เหมือนกับในช่องซากุระเกมนะคะ โอ้ เหมือนเป๊ะจริงๆค่ะ เรามาดูห้องเรียนเลยนะคะ ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมันมีเหมือนกันนะคะ นี่มีนาฬิกาด้วย มีตู้ล็อกเกอร์ด้วย เปิดได้นะคะ นี่ เปิดได้ด้วย นี่อันนี้ที่กระดานเขียน ดูสิ ซากุระสคูลนะคะ นี่มีรูปประเทศอินโดนีเซียนะคะ มา เรามาดูด้านนอกกันเลยนะคะ แต่ต้องเข้าไปอยู่ในชมรมก่อนนะคะ ตามมาเลยทุกคน โอเค มาดูชมรมกันเลยนะคะ โอเค ว้าว ด้านในชมรมก็มีนะคะทุกคน อุ้ยสวยอ่ะ เหมือนในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ เฮ้ย สวยๆ เอาไปเลย 10 เต็ม 10 นะคะทุกคน นี่ ว้าว มีลูกโป่งด้วยนะทุกคน มีกระดานด้วย คือเราชอบนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ นี่ลูกโป่ง เปียโนด้วย เฮ้ย คือเราชอบไอเลยนะคะ มีที่นั่งสำหรับผู้เข้าประกวดนี่นะคะ นี่ มีผ้าม่านด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากจะลอง ID ก็มาลองได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอ่านความคิดเห็นใน ID ในช่องเราก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ